คราวนี้แหละ จะได้ดูมันทั้งวันเลย ไม่ต้องวางมือเลยเนี่ยได้
เย้ได้ดู TikTok ตลอดเวลาแล้ว
นี่นัชชา หนูได้ดู TikTok ทั้งวันเลยวันเนี้ยป้ากวางจะให้หนูดูตลอด 24 ชั่วโมงห้ามหยุดเข้าใจไหม
หนูสบายอยู่แล้วป้ากวาง คือบุชีบุชี บุชีบุชีเราจะได้ทำยังไง ไม่ไหวแล้ว
นัชชา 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 อ่ะน้องพิมพ์นัชชาอยู่ไหนเนี่ยแม่เรียกตั้งนานแล้วจะให้มากินข้าวไม่มาสักที
ค่ะเคมูล ดู TikTok อยู่ค่ะ
ฮะดู TikTok
ใช่ค่ะ
รักมิกเซอร์ไหม นัชชาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นั่นไงคะ นัชชา
ดู นัชชา เพลิดเพลินเลยนัชชา นัชชา เรียกขนาดนี้ นัชชา
กวางโทรศัพท์หนูมา
นี่นัชชาดูอะไรเนี่ย
ดู TikTok นะคะเคมูล
TikTok เหรออ๋อเนี่ยป้าเห็นหนูอะดูทั้งวี่ทั้งวันไม่ทำอะไรเลย
นั่นสินะคะ
ทุกวันด้วยทุกวันด้วยเห็นติดมากเลยแล้วก็ดูเนี่ยดู TikTok ตลอดเลยเหรอแม่ไม่เข้าใจดูทำไมเนี่ย
ตลอดเวลาเลย
TikTok มันมีอะไรดีอ่ะมันเขาดูอะไรกันอ่ะ
ก็มันก็มีหลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสัตว์นู่นนี่นั่นทำอาหารท่องเที่ยวมันมีทุกอย่างที่แคมูลต้องการเลยค่ะแบบว่าพวกเล่าเรื่องผีพวกแบบว่าเต้นเพลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยมีหน้าเนี่ยชอบมาพูดอะไรผีแม่นาคผีอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็เต้นในทุกเพลงมีหน้าพิมพ์เปิดอะไรเพลงอะไรในรถนี่ร้องตามได้หมดเลยนัชชามันจะติดเกินไปนะจริงๆแล้วเขาไม่ให้เด็กเล็กๆแบบนี้ดูไม่ใช่หรอเขามีอายุกำหนดนี่
ร้องได้ ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าใครจะมาตรวจสอบแล้วเนอะใช่ไหมเขาว่าแค่ได้บอกนี่ดูใหญ่เลยนะจ๊ะ
ที่จับหนูคืนมา ที่จับหนูคืนมา
แบบนี้เขาเรียกว่าขั้นลงแดงเลยนะน้องพิมพ์ดูสิอยากจะดูมากเลยอะติดมากทำไงดีเนี่ย
นั่นสิคะ แต่ตอนนี้ก็ห้ามไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าทั่วโลกเขาก็ติด TikTok กันไปหมดแล้วอะค่ะเคมูล
ห้ามไม่ได้เหรอ ทำไงดีอ๋อรู้ละถ้าห้ามไม่ได้ก็ปล่อยเขาดูไปเลย
ฮะ
ป้ากวง ให้หนูดู TikTok ได้จริงๆเหรอคะ
ได้
อะไรเมื่อกี้เคมูลยังด่าอยู่เลยนะคะเรื่องนัชชาดู TikTok ทั้งวันเนี่ยทำไมตอนนี้ถึงมาให้เขาดูแล้วเหรอคะ
ก็น้องพิมพ์บอกเองไม่ใช่เหรอว่าห้ามไม่ได้
เออใช่ค่ะ
ห้ามไม่ได้ก็เลยให้ดูไปเลย
หมายความว่ายังไงคะ
ก็คือว่าดูไปเลยแต่ว่าห้ามหยุดดู
เฮ้ย
น้องพิมพ์
คะ
ช่วยแม่เลย
ได้ค่ะได้ค่ะช่วยยังไงคะ
นี่ อ้าวเราก็จะต้องให้เขาดูตลอดทั้งวี่ทั้งวันใช่ไหม ทีนี้ห้ามวางเดี๋ยวเขาวางมาไปเลยนะชาอยากดูใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะนัชชา จับ อยากดูมากใช่ไหมโอเค นี
คราวนี้แหละ
่
จะได้ดูมันทั้งวันเลยไม่ต้องวางมือเลยเนี่ยได้ดีไหมอยู่อย่างนี้ดีไหมดีเหรอ
ดีเหรอดีเหรอ
ห้ามวางเลยนะ
ห้ามวางนะไม่ล่ะ
เย้ได้ดู TikTok ตลอดเวลาแล้ว
นี่นัชชาหนูได้ดู TikTok ทั้งวันเลยวันเนี้ยป้ากวางจะให้หนูดูตลอด24ชั่วโมงห้ามหยุดเข้าใจไหม
หนูสบายอยู่แล้วป้ากวง
นั่นสิคะแคมูลแบบเนี้ยนัชชาก็ชอบเลยสิคะได้ดูทั้งวันแบบเนี้ยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวก็รู้
เย้หนูได้ดู TikTok ตลอดเวลาแล้วจะเดินก็ได้ดู จะนั่งก็ได้ดู จะนอนก็ได้ดู
เคมูลค่ะแล้วแบบเนี้ยมันจะ work แน่เหรอคะ
คอยดูแล้วกัน
3 hours later.
อุ๊ยหิวข้าวแล้วไปกินข้าวดีกว่า ป้ากวงป้ากวงหิวข้าวแล้ว
หิวข้าวแล้วก็ไปกินสิน่ะตั้งไว้ให้แล้วค่ะ
เฮ้ยแล้วจะกินยังไงอ่ะป้ากวงป้ากวง
อะไรนะชาตะโกนเรียกป้าทำไมคะ
ป้ากวงป้ากวงหนูกินข้าวไม่ได้
เอ้าทำไมจะกินไม่ได้อะนี่ไงตักกินเลยทำไมถึงจะกินไม่ได้
ก็หนูต้องดู TikTok น่ะ
อ้าว ใช่ก็ถ้าอย่างนั้นต้องดู TikTok อยากจะดู TikTok ป้าให้ดูตลอดทั้งวันเลยนะฉะนั้นก็หาวิธีกินข้าวเองละกันไปก่อนนะ
ป้ากวงกลับมาก่อนแล้วหนูจะกินยังไง กินฉันไม่ได้เลย หิวข้าว
A few moments later.
ป้ากวง
อ้าว นัชชาหาวแล้วเหรอ
หนูขอนอนก่อนได้ไหมป้ากวง
ง่วงนอนเหรอ นอนก็ได้อยากนอนก็นอนเลยแต่ต้องดู TikTok ไปด้วยเวลานอนนะ
ป้ากวงเวลานอนแล้วมันจะดู TikTok ได้ยังไง
ก็นั่นน่ะสิก็หนูจะดู TikTok ทั้งวันเองไม่ใช่หรอเมื่อกี้ดีใจใหญ่เลยเอ๊ะถ้านอนแล้วมันหลับตาก็ดูไม่ได้สิอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ต้องดู TikTok ห้ามนอนเนาะ
แต่หนูง่วงนอน
ง่วงนอนเหรอก็หนูจะดู TikTok ตลอดทั้งวันหนูดีใจนี่อ่ะดูไปดูไปนี่ไหนไหนโอ้โหอันนี้ตลกมากเลยนี่ไหนปัดดูสิโอ้โห
มากวง
เอา <laughs> หายเลยต้องดูนี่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 ดูไปเลยดูไปเลยนี่โอ้โหตลกตลกตลก
2 hours later.
เคมูลค่ะหนูไปปั่นจักรยานแล้วนะคะนัชชาพี่ไปปั่นจักรยานแล้วนะ
ไปด้วยป้ากวงขอไปกับพี่พิมพ์ก่อนได้ไหม
ได้ไปสิ
เย้
ไปเลยไปขี่จักรยานนี่ไปขี่ดีๆนะนี่อย่าลืมดู TikTok ไปด้วยนะ
พี่พิมพ์พี่พิมพ์ไปขี่จักรยานด้วย
ฮะ ได้สิแต่ว่า หนูต้องดู TikTok ไปด้วยเนี่ยหนูมือไม่ว่างหนูจะขี่จักรยานยังไง
ป้ากวางป้ากวาง
อะไรเรียกป้ากวางทำไมอีกล่ะเนี่ยนี่นัชชาเรียกป้ากวางมาทำไมคะ
หนูอยากขี่จักรยานแต่หนูต้องดู TikTok
โอ้นั่นน่ะสิแต่ว่าป้าก็ตามใจหนูอยู่ทุกอย่างเลยนะอยากจะขี่จักรยานก็ขี่อยากจะดู TikTok นี่ก็ให้ดูตลอด24 ชั่วโมงเลยก็ดูไปสิดูไปห้ามหยุดดูนะห้ามหยุดดูจะไปขี่ก็ไปขี่
สรุปจะเอายังไงอุ้ยช้างกันพี่พิมไปขี่แล้วนะบ๊ายบายค่ะแม่
พี่พิมพ์รอหนูด้วย หนูไม่อยากดู TikTok แล้ว กินก็ไม่ได้กิน นอนก็ไม่ได้นอนจะปั่นจักรยานก็ไม่ได้ปั่น หนูไม่อยากดู TikTok แล้ว ปวดฉี่ บุชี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 แล้วจะทำยังไง ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย โอ๊ยนัชชา ฉี่ราดเหรอ
หนูไม่อยากดู TikTok แล้วหนูไม่ชอบ TikTok แล้วต่อไปหนูจะไม่ดู TikTok อีกเลย
จริงเหรอนัชชาหนูบอกเองว่าหนูชอบดู TikTok หนูดีใจหนูจะได้ดูตลอดชีวิตไงไม่ดูแล้วเหรอ โอ๊ยแล้วฉี่กระเด็นหมดเลยเอาใจเย็นๆฉี่กระเด็นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เป็นไงล่ะนัชชาอยากจะดู TikTok อีกไหม
ไม่ดูแล้ว
เฮ้ยวิธีไหนได้ผลจริงด้วยค่ะแคมูลตอนแรกนึกว่านัชชาเขาจะชอบที่ไหนได้ดูจนหลอนไปเลย
ใช่สิเนี่ยห้ามก็ไม่ฟังทำยังไงก็ไม่หยุดดูเลยต้องให้ดูจนหลอนไปเลยจนเนี้ยนะกลัวเลิกเลยใช่ไหม
ป้ากวางหนูไม่ดู TikTok แล้
จริงเหรอ
ไหนลองพิสูจน์สินัชชาดู TikTok ดู TikTok ดู TikTok
หนูไม่ดูหนูไม่ดู
โอเค
โอ้โหนี่
ดู TikTok ดู TikTok ดู TikTok
หนูไม่ดู
โอ้อ่ะไม่ดูไม่ดู นี่ป้ากวางจะบอกให้นะ ว่าตอนเนี้ยนัชชาไม่มีความพอดีเข้าใจไหม เวลาที่เราดูอะ TikTok อะป้ากวางว่าก็ดูได้นะ แต่ว่าดูแบบแป๊บหนึ่งวันหนึ่งสัก 10 นาที 15 นาทีก็พอหนูยังเป็น
ใช่ ไม่ต้องกลัวไปเลยขนาดนั้น
นี่แล้วไม่ใช่ว่าดูทั้งวี่ทั้งวัน ต่อไปอะถ้าเราได้ดูวันละ10 15 นาที แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยดูคอยสอนว่าเออคลิปแบบนี้ห้ามทำตามอะไรอย่างเงี้ย มันทำได้เข้าใจไหมเออถ้าเกิดหนูจะดูหนูไปดูกับพี่พิมพ์ ดูวันละแป๊บแป๊บพอโอเคไหมไม่ใช่ดูทั้งวันแบบนี้ไม่งั้นนะป้ากวางจะให้หนูดูทั้งวันมัดเอาไว้อีกเอาไหม
ไม่เอา
เออโอเค
เก่งมาก